แนะนำเครื่องมือในการใช้งานเบื้องต้นในโปรแกรม NiceLabel จาก POSPAK นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องมือในการใช้งานในการสร้างบาร์โค้ดเบื้องต้นนะครับในโปรแกรม NiceLabel ก็เข้ามาที่โปรแกรมนะครับ ไปที่สร้างฉลากใหม่นะครับ ก็จะให้เลือกเครื่องพิมพ์นะครับ เสร็จสิ้นไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะได้พื้นที่การทำงานขึ้นมาใหม่นะครับ มาดูที่เครื่องมือด้านบนก่อนนะครับ ก็จะมีฟอนต์นะครับ ตัวหนานะครับ ตัวเอียง ตัวหนังสือขีดเส้นใต้นะครับ การจัดวางด้านซ้ายตรงกลางก็ด้านขวานะครับ มันคล้ายๆกับ Microsoft Word นะครับ คล้ายกันเลยนะครับ ก็จะมีพิมพ์นะครับคำสั่งพิมพ์ แล้วก็กำหนดเครื่องพิมพ์เองนะครับ ก็จะมีสร้างทางลัดสำหรับพิมพ์นะครับ แก้ไขแบบพิมพ์ เพิ่มฟอร์มใหม่นะครับ แล้วก็ตัวจัดการข้อมูล dynamic แล้วก็มาดูทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีการใส่เทคนะครับ ก็จะมีถ้ากดเข้าไปนะครับ ก็จะมีตัวแปรนะครับ ฟังก์ชันฐานข้อมูลนะครับ เป็นการดึงข้อมูลจากภายนอกเข้ามานะครับ ก็จะมีนี่นะครับ มี Excel Access นะครับ SQL ไฟล์อักษร Oracle นะครับ MySQL ฐานข้อมูลอื่นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของฐานข้อมูล ต่อไปเป็นกล่องข้อความนะครับ ก็จะเป็นการใส่ข้อความทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีบาร์โค้ดนะครับ ตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยม นี่นะครับทำเป็นกรอบนะครับ สี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีเส้นตรงนะครับ มีวงรี แล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็มาดูที่ข้อมูลตรงนี้บ้างนะครับ เรียกดูตรงนี้ก็จะมีขยายเข้าขยายออกนะครับ การเส้นตารางนะครับ การจัดตำแหน่งเส้นตารางนะครับ เดี๋ยวพวกนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะมาแนะนำคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ มาดูที่แฟ้มนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเริ่มใหม่เปิดนะครับ คล้ายกับ Microsoft Word เลยนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำเครื่องมือในการสร้างบาร์โค้ดเบื้องต้นนะครับ ในโปรแกรม NiceLabel